คลังจังหวัดอุทัยธานีค่ะได้เปิดเผยถึงยอดการลงทะเบียนรับสวัสดิการแห่งรัฐของผู้ที่มีรายได้น้อยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีปรากฏว่ามียอดรวมกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน รายค่ะ นางศศกรละอศรีสกุลชัยคลังจังหวัดอุทัยธานีเปิดเผยว่าจากการที่รัฐบาลมีโครงการลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการแห่งรัฐรอบที่สองและได้รับการช่วยเหลือทางด้านค่าครองชีพไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่ารถเมล์หรือว่าค่ารถไฟนะคะ โดยจะมีการออกบัตรรับสวัสดิการให้กับผู้ที่ผ่านการพิจารณาซึ่งจะได้รับบัตรประมาณกลางเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ โดยวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นถือได้ว่าเป็นวันสุดท้ายของการลงทะเบียนรับสวัสดิการแห่งรัฐมีประชาชนผู้มีรายได้น้อยมาลงทะเบียนกับธกส ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทย รวมทั้งสำนักงานคลังจังหวัดอุทัยธานีรวมทั้งสิ้น ห้าพันสามร้อยห้า รายด้วยกัน สำหรับยอดรวมของการลงทะเบียนรับสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่ สาม เมษายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมพบว่ามีผู้ที่มีรายได้น้อยมายื่นลงทะเบียนกับธกส จำนวน ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบแปด รายธนาคารออมสิน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบสี่ รายธนาคารกรุงไทย เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบหก รายสำนักงานคลังจังหวัดอุทัยธานี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายรวมทั้งจังหวัดค่ะ เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด รายซึ่งมากกว่าการลงทะเบียนรับสวัสดิการแห่งรัฐในครั้งแรกกว่าหนึ่งเท่าตัวเลยทีเดียว
ส่วนของการประเมินตรงนี้เราก็คิดว่าน่าจะครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากว่าเรามีการวางแผน